ยูโร กลัวพี่เหรอ มานี่ ยูโรมานี่ มานี่ อืม ขึ้นมา นั่งนั่งนั่ง ยูโร กระโดดกระโดดข้ามมากระโดดนี้แล้ว หนีเลยกลัว